มาครับผมเกมที่ 2 ของ kzg เจอกับ Fingertip ครับผมฝั่ง Blue Team ครับเป็นทีมของ kzg นะครับผมก็จะมีDX ครับผมเล่น Elendor Phantom เล่น Enzo ครับ SJ ครับผมเล่น Valheim ครับ Mayu เล่น Ignis แล้วก็ อ่านว่าอะไรวะ <laughs> อ่านชื่อไม่ออก <laughs> เล่นมาจ้าครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Red Team ครับ Fingertip มี รีเวนบูครับเล่นทางไฮยาเตะครับผม แล้วก็ซิกได เล่นคลิกซิก แล้วก็ อาเซนซิโอครับผมเล่นโอเมนฟิกเกิลทริปเล่นทางเฟนิกแล้วก็บุ๊กเล่นแรดครับผม ดูกันที่เลนกลางก่อนนะ ยึด L ขวามาครับผมแล้วต่อยด้วย passive มาก่อนนะบุ๊ก ต่อด้วยวอเลนไทน์ฟิตไปครับเปิด Gravitational Pull มาดึงมาครับเคลียร์ได้ก่อนครับโอ้แล้วก็ตัดข้อเสียแล้วที่ต้องเคลียร์ใช้ creep ช้าแต่ด้านขวาครับผม ด้านขวายังไง และโดนมาถึงโดนลากมาจังหวะนี้ครับเปิด first blood ไปก่อนครับผมสำหรับทางไฮยาเตะและคนที่จะตามออกไปเป็นแฟนทอมหรือเปล่าหนีอยู่ครับแฟนทอมควงครับควงหนีอยู่ครับผมและโดนเรียบร้อยครับ เสียไป2 kill ก่อนครับเปิดมาเกมมาได้ดีครับฟิงเกอร์ทริปและทีมนะ เอาไปก่อน2คนเลย และจะเข้ามาเอา red ครับสำหรับไฮยาเตะ และโดนแวนตัน ยังไงเปิด Gravitational Pull ครับดึง กลายเป็น รูปเกมค่อนข้างเสียเปรียบไปเล็กน้อยครับ และข้างบนครับเหมือนมีภัยธรรมชาติครับยังไม่มี ultimate นะครับโดดลากมาจังหวะนี้ครับ มาจ้าครับต้องเสียทางบลิงมาก่อนครับ ยังไง ตรงกลางครับมาจังหวะนี้ แฟนทอมรอเมนะครับไม่รีบเคลียร์เร็ว และข้างบนมีไฟ ข้างบนครับยังไงมาจ้า กลับมาที่ตรงกลางครับมีดึงครับแต่ไม่เข้านะ คลิกซิกครับ โซนมาที่ dark ก่อนครับผมและเอเลนดอร์อยู่ข้างบนนะ และเอาหรือเปล่า แล้วแดนมาข้างหลังครับผมยังไงเสีย flick ไปโอเมนและเข้าไปลึกสุดใจเหมือนกันทางนี้ครับและข้างหลังโดนเขา3คนปิดครับเรียบร้อยครับปิดกล่องแต่เพื่อนเอามังกรครับต้องดูว่า จะโดนล้านหรือยังไงหรือเปล่าแต่ไฮยาเตะไม่น่ามี damage อย่างนั้นครับควงจัสเมนต์มาครับ แฟนทอมกำลังจะสีครับ มาจ้าครับ ยืนอยู่อย่างนี้ครับเปิดกาวิตอนพูดึงไม่โดนครับผม หลบมาด้วยดีพรูเอตแล้วก็ทางนี้จ่ายคุณไอบิดยัดเข้ามาจังหวะนี้ยังไม่มีใครตายครับมาจ้ายังยื้อให้อยู่ครับผมและล่วงลงไปครับแรดออกได้ครับผมโดนดึงมาจังหวะข้างหลังครับผมยังไงจังหวะนี้โดนอินแพนไซก่อกวนแล้วมีโอเมนครับกดทางเดดเอมเบรสตึงอยู่เดินเอาแวนไปได้อีกคนครับ SJ ล่วงลงไปแต่ว่าโอเมนก็ล่วงตามเหมือนกันครับผม ใส่กันสุดจัด เคลียร์เลนกันไปตรงกลางครับชิวๆ Red team ครับได้ Dark Slayer มานะ ตอนนี้คือ เซดายยังไงควงจัสเมนมาโดน Shuriken Toss ไปครับ ข้างล่างศึกชิงนกเปิด Graviton Pull มาดึงไม่โดนปลา stun ไปแล้วได้นกไปครับ red team ต้องเคลียร์ทาง Vanguard ก่อนครับและข้างบนครับผมโอ้โหมาจ้ายื้อสุดใจโดน Hammer Chain Hammer ครับผม เรียบร้อยครับ Chain Hammer Cyclo และข้างล่างโดนต่อครับสู้อยู่คนเดียวครับดึงมาจัสเมนกลับมาให้เพื่อนครับและโดน Holy Ember แต่ว่ายังไงอยู่กัน3คนเลือด low กันหมด flick ตามมาครับแวนได้ไฮยาเตะไปและได้ทางแรดไปด้วยครับหรือจะต่อหรือเปล่าทางนี้ครับคลิกซิกหนีตายครับผม ไม่ไหวครับช่วยเพื่อนไม่ได้ครับ เสียไป2ครับผมและแวนครับเข้า4นาทีครับพอดีพอดีครับเรียกว่า timing ดีมากครับผมและเปิดได้ป้อมก่อนเลยครับ โอ้โหและเกมกำลังเทมาที่ทาง KZG ครับ บูเกิดด้วยครับผมเวทบาร์ต่อคลิกซิกเห็นแล้วครับ เปิดกาวิตอร์พูมา และเวทได้หรือเปล่าเหมือนจะเวทไม่ได้ครับแรดได้บูไปแต่ป่าไม่ได้บูอูโดนต่อยมาจังหวะนี้ครับ เจ็บอยู่ครับผม XD เปิดดึงกลับมาครับผมและคนโดนเป็นทาง เอนโซครับเมื่อกี้ โหแต่ถึกมากเลยนะและข้างบนโดนตึงอยู่ที่ป้อมกด ultimate แล้วครับผมสำหรับทางมาจ้าพยายามจะเอาป้อมไปครับตอนแรกกะว่าถ้าตายขอเอาป้อมไปก่อน อยู่ในข้างบนครับพยายามจะเอาป้อมคืนเหมือนกันครับผม กลายเป็นว่ามายูครับยืนกั้นอยู่คนเดียวครับมีเข้ามาจังหวะนี้ดึงมาสวยครับกระชากมาต่อด้วยแบ็คโบเคนครับ ยังไงและพยายามจะเคลียร์รถก่อนครับทำได้ดีครับผมแฟนทอม เกี่ยวจัสเมนมาที่ทางรถถังและเคลียร์ออกไปได้ครับ ต่างคนต่าง low ต้องถอยครับ Objective กำลังจะเกิดใน 2 วิครับ มังกรเกิดก่อนนะ เปิด Gravitational Pull มาดึงไปครับ โซนอยู่ L ขวา เลือด low อยู่นะ แต่ว่าเขาจะปิดกล่องข้างบนหรือเปล่า และไฮยาเตะ โอ้ไม่ครับ เอนดอร์เข้ามาทางเอาป้อมไปได้ครับ ป้อม low และมีคนเล่นต่อครับผม และกดล้างสวยครับผม โอ้โหไฮยาเตะครับ เสียทาง Purify ไปแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังครับผม ยังไงคลิกซิกวิ่งหนี กดอินเพนไซออกไปได้ครับ และจะลาดหรือเปล่าอู้เจ็บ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 โอ้โหแล้วแฟนทอมครับทน damage ไม่ไหวครับ โดน Fingertip เก็บไปครับ อยู่กันตรงกลางครับผมยังไง ต้องเคลียร์รถถังนะ วาง Rain of Fire ไป มาอยู่ และจะเอา2 buff ด้วยครับ ทางนี้ครับ ได้เปรียบแล้วป่าเป็นเรนดอร์ครับพยายามใช้ประโยชน์ให้คุ้มที่สุดครับ วางมอฟไปข้างหลังครับ แล้ว blink ออก ตรงกลางพยายามดันอยู่ครับสองคน แล้วเป็นแวนโดนทางนี้ครับ Concealment มาแล้วรวบ2ครับผม โอ้โห เลือด2ก็นอนหวันนี่ครับ เรียบร้อยครับ น่าจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าคลิกซิกเดี๋ยวนี้เวลาหายตัวแล้วมองไม่เห็นนะครับ ดึงมาจังหวะนี้โดนยัดคุณไอบิดครับผมแต่ไม่เล่นต่อนะ แฟนทอมก็ไม่เอาครับ ไม่มีเพื่อนอยู่ ยังไงมาจ้า ควงจัสเมนได้ดึงจังหวะนี้แล้วยกกลับมากด cleansing หรือเปล่า แต่ว่าเข้าไปลึกสุดใจเหมือนกันต้องจ่าย ultimate ออกมามาจ้า Shuriken Toss ตามมาจังหวะนี้ครับ และข้างบนมีการ fight กันครับผม โอ้โห แล้วเก็บทางคลิกซิกไปได้ ยกมาจังหวะนี้สวยครับผม โอ้โห แต่ว่าจบกันตรงนั้นครับ จ่าย flick กันไปหมดเลยครับ ตรงกลาง จะเอาไว้ได้เหมือนกันครับมาอยู่ โอ้โห และระหว่างนั้นครับ ข้างล่างโดนเก็บไปเหมือนกันฮะ ตัดมาที่ตรงกลางครับ โยน Ring of Fire พยายาม poke ให้เตะอย่างสุดตัวเหมือนกันครับ มาอยู่ และยังไงเพื่อนมาจังหวะนี้เกี่ยวไฮยาเตะมาต้องถอยครับ Shadow Step ออกแต่ทางนี้ก็จะเอาครับผม และเพื่อนตายครับ ตายรัวๆครับ ในขณะที่เลนกลางก็กันกันรัวๆเหมือนกันนะสองเลนข้างเล่นดีครับขนาด AK KZG ครับ แต่คลิกซิกไม่ไหวแล้วครับผม และ Onslaught แล้วโอ้โห ลากลงไปหลายคนเลยเอเลนดอร์แต่โดน shutdown ไปโดยทางไฮยาเตะครับ ได้ป้อมกลางมาชิวๆแล้วครับตอนนี้ ค่อนข้างเป็นต่อเลย เคลียร์ตรงกลางกันไปครับอยู่กัน4คน กาวิตอน flick มาสวยรวบ4หรือเปล่าเมื่อกี้รวบ3ครับผมแล้วพาเข้าป้อมหมดเลยครับทำได้สวยครับผมโอ้ช็อตเดียวช็อตสวยเลยครับและยังไม่จบแค่นั้นครับผมทางนี้พยายามจะหนีแฟนทอมครับล้ม4เลยครับแล้วก็เป็น ace ของทาง kzg ครับโอ้ยืนเหม่อไปแป๊บเดียวโดนรวบ3สยองขวัญนะ รวบมาสวยครับผมเมื่อกี้โอ้โหจังหวะดีมากฮะ จากเกมตามเมื่อกี้ครับ ช็อตเดียวครับเงินเท่าเลยครับ ยังไม่จบกันนะครับกด Concealment มาแล้วเห็นหรือเปล่า XD เห็นครับผลักออกแต่ว่านั่นมันคือแรดครับผมโอ้โหแล้วก็ตายอีกรอบครับ ไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ครับเสียไปเยอะเลยครับ ตายไป6ตัวเมื่อกี้เสีย5แล้วก็1เกิดแล้วก็ตายอีกรอบครับ พยายามมาเอาที่เลนบอลนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ต้องชมคลิกสิกครับผมจังหวะดีมากครับรวบทีเดียวเกมเปลี่ยนเลยครับ และเข้ามาครับยังไงดึงมาเสียฟิกจังหวะนี้และเล่นต่อครับมายูเอ้ยไม่ใช่มายู SJ ครับ โหแต่วาวไฮครับตอนนี้ damage มันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่และเพื่อนไม่อยู่ครบด้วยครับเหลือเป็น 2-3 นะ และข้างล่างก็เสียไปเหมือนกันครับ โอ้โหท่าไม่ดีแล้วครับผม โดนดัสเลเยอร์ดันมาที่ตรงกลางครับต้องรีบเคลียร์ออกครับ blue team โซนให้เพื่อนนะบุ๊ก ต่อยโดนหรือเปล่าโอ้โหแล้วเมื่อกี้หลบออกไปได้ครับ Gravitational Pull ดึงมาไม่โดนครับ ตีบมาร์กไปครับสำหรับทาง Fingertip และยังไงรวบมา2อีกแล้วสยองขวัญยัดคุณไอบิดมาเลยครับผมทางนี้แต่ว่าจะเสียอะไรต่อหรือเปล่าและวิ่งเข้ามาครับสำหรับทางโอเมนมีดึงมาจากทางคลิกซิกครับพยายามจะเอาตรงกลางครับผมแล้วรวบเข้ามาจังหวะนี้ครับฟิกมาเดดเอ็มแบรนด์โดนครับโดนตัวสำคัญด้วยครับเป็นวอลไฮแต่ว่ายังเหลือทางเอเลนดอร์พยายามไปพิ้วอยู่ครับผมแต่ว่ามันไม่ไหวครับลากไปได้อีกคนนึงแต่ว่ามาจ้ายังไงครับก็ล่วงไปเหมือนกันนะฮะเป็นเอชครั้งที่2แล้วครับ เป็นเอชครั้งที่2ครับผมไม่สามารถจะทนไหวครับ damage มันล้นเกินนะฮะ เสียกลางไปก่อนนะผม tier 3โอ้โหเดินเกมมาดีๆครับตอนนี้เกมคลิกเลยฮะ เล่นดีจริงครับคลิกสิครับต้องชมครับ เดินเกมการใช้ skill อะไรทุกอย่างครับ อยู่ในข้างล่างครับผม พยายามจะเอาต่อ Fingertip ตีมาไปที่ป้อมครับ ได้เสร็จก็ชิวๆครับเดินออกเหมือนกัน เกมผ่านไป 11 นาที 30 วิครับ ก็การเงินครับกลับมานำเลยครับสำหรับ Red Team ตอนแรกยังตามอยู่เลยนะ ได้ H ไป 2 ไฟครับ และตรงข้างบนครับผมทางไงแรดบุ๊ก โดนอยู่ไม่กล้าเล่นต่อครับ ตอนนี้น่าจะรอ Dark Slayer เกิดนะ และ Concealment มา โอ้โห ใส่อย่างนี้ครับผมแล้วโดนโอดินฟิตลากไปครับ เรียบร้อยครับ หายไปหนึ่ง ต้องจ่าย ultimate ครับสำหรับมาจ้า ไม่ไหวครับ โอ้แรดแรงมากครับผมเมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวคือดับเลยครับ และการเล่นเอนโซเป็น sup ครับ ข้อดีคือต้นเกมต้องเอาเยอะครับ แต่ข้อเสียคือ late game มันยืนไม่ไหวครับ ถ้าจะพุ่งเข้าไปหรือโดนรวบด้วยแรดโดนรวบแล้วโดนแรปใส่เนี่ย น่าจะมีปัญหาครับ โดนเรียก Dark Slayer เปิดมาที่ข้างล่างครับ ตัวเป็นต้นเกมหมดเลยครับ และข้างบนครับผมจ่าย ultimate ไปแล้วครับสำหรับทางมาจ้าครับ และโดนรวบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทางนี้เขาเห็นหรือเปล่าเขาอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คลิกซิกเวลาหายตัวมันมองยากมากครับ เกี่ยวจัสเมนต์ไม่ได้แล้วโดนดึงไปข้างหลังหรือเปล่าโอ้โหจะอยากจะเข้าเหมือนกันแล้วมาจ้าครับ เข้าไปตรงกลางวงต้องก็ulti ออกครับผมกลัว แล้วดึงมาจังหวะนี้รวบมาได้สวยแล้วโดนกระชากมาที่ป้อมครับผม จังหวะนี้วิ่งเข้ามาแล้วเดรดเอมเบสตรึงไว้ครับผม แต่ว่าเขาอยู่กัน4คนนะผม เข้าลึกเกินไปหรือเปล่าจ่ายคุณไอบิดมาจังหวะนี้ครับ มีทางเคียวครับ ดึงไว้แต่ว่ายังไม่จบครับแล้วจัสเมนโดนครับไล่อยู่ครับผมโอ้โหแล้วก็รู้ตัวเมื่อกี้มีวอลเลนไทน์ฟิตต่อยดักมาครับ แต่ว่าทาง Red Team ครับได้ทำสำเร็จแล้วผมได้ป้อมไปแล้วฮะ เรียกว่าทำ Objective ได้ตรงกับที่อยากได้ครับ อย่างน้อยคือตอนนี้ก็คือได้ทางสองมาได้สองทางแล้วนะ ก็โยนคืนกลับมาบ้างครับ แต่จริงๆก็ไม่เรียกว่าโยนนะเมื่อกี้พยายามดันแล้วครับ สงสัยต้องไปวัดกันที่ God Slayer ครับ การเงินห่างกันไม่เกิน 1,000 ครับ เรียกว่าเล่นดีทั้ง 2 ทีมนะ เงินไม่ขาดเลยครับ โยน Judgment มาไม่โดนนะ แล้วก็พยายามโซนครับ Dark เกิดที่ด้านบนนะครับ เดินเช็คทุกพุ่มครับให้แรดกับทางคลิกซิกครับเดินเช็คก่อนนะ อยู่กัน4คนครับอยู่กัน5คนครับ blue team กดหาข้อมูลมาครับ Concealment ดูครับโอ้โหแล้วต่อยโดนเอเลนดอร์ไปครับ เกือบสุดนะผม XD ไอ้ DX ต้องวัดว่าเราจะทำ wave ดีหรือเปล่าครับแล้วค่อยเอา Dark นะ แต่ว่าทางนู้นก็มีทางเฟนิกครับตัวเก็บ Objective เร็วแล้วก็มีทางคลิกซิกในการลดเกาะ Dark Slayer ด้วย ก็อาจจะเอาได้เร็วครับ แฟนทอมมาเกี่ยวโดนครับผมและเสียทางโอเดนฟิตและเสียทางไลซินดากอนฟิตไปมีการเวทิชแนลพูดึงมาได้แค่ทางอีกนิดมายูกำลังตกในที่น่าลำบากหรือเปล่าแล้วยังไม่ตายครับผมวิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วทางนี้คลิกซิกล้มไปแล้วอ้าวเกมเปลี่ยนเลยครับผมตายไป2ครับมอฟตามเลยครับผมสำหรับทาง DX จะเอาทางฟิกเกอร์ทิปครับแล้วโดนตีฟมาร์ไปครับผมแต่ไม่กล้าสู้ครับ Rolling Lightning หนีออกไปครับแล้วทางนี้ตรงกลางครับแรดครับเป็นคนเดียวครับแล้วต่อยไม่เข้าครับผมโดนทางจัสเมนเกี่ยวลด damage ไปครับ แตกพ่ายครับ และนี่จะเป็นโอกาสสำคัญนะครับผมที่ทาง kzg จะได้โอกาสนี้คืนมาครับผมหลังจากโดนเก็บโดน pick off ไปทีละตัว2ตัวครับแฟนทอมยืนอยู่นะและฟิงเกอร์ทิปมาแต่เขามี passive ในการเช็คพุ่มนะ ยังออกไปได้อย่างชิวๆครับ อยู่บนตรงกลางครับผม ได้ Dark Slayer มาจังหวะนี้ครับจะเป็นพลิก fight แล้วหรือเปล่าครับแต่จะต้องเก็บ3ทางนะผมไม่สามารถดันทางเดียวจบได้ครับเป็นกฎของการชนตี้ครับ ด้านขวาครับผมยังไงมาจ้าครับจะดันนะครับ ทุกคนรีนะครับผมยืนแหลมเป็นโรนัลโดนี่อาจจะล่วงได้ครับ เล่นกับเพื่อนครับตอนนี้ก็เคลียร์ Dark กันไปครับนี่ก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะครับ ออนอยู่ด้านบนนะ เคลียร์ข้างบนครับผมแล้วก็โผล่2ใน map นะ โผล่2ใน map ต่อยมาโดนครับแรด เหมือนจะไปรวมกับมาจ้าทางขวามือหรือเปล่าครับ มาจ้าโผล่ map ครับลิงก์ไปครับผม และเข้าไปครับผมยังไงโอ้ย ulti มาครับโดนแค่เฉียวๆให้เตะครึ่งหลอดครับ และ ควงจัสเมนมายังไงแล้วต้องเสียท่าหนึ่งครับผมและตรงกลางพยายามกดกาวิเทนอนดูคูดึงได้3คนครับผมแต่ว่าเหมือนยังไม่มีคนเข้าต่อแล้วทางนี้ครับโดนเหวี่ยงกลับมาข้างหลังครับผมแลดล่วงลงไปครับเอเลนดอร์เอาไปได้ครับและทางคลิกซิกเมื่อกี้ดึงสวยแล้วครับผมและกำลังจะเสีย2ทางหรือเปล่าตรงกลางครับแล้วมาจ้าเข้าไปค้ำให้ครับผมมี Gravitational Pull ดึงมาได้2คนครับผมและทางนี้คลิกซิกออกไม่ได้ครับโดนดึงกลับมาเหมือนกันครับทำได้สวยครับผมแฟนทอมและยังไง3ทางนะครับผม3ทางนะครับ ดันเพลินนี่ไม่ได้นะผม ผิดกฎนะ แล้วยังไงวิ่งเข้ามา Rolling Lightning ครับ Fingertip พยายามจะยื้อให้เพื่อนครับผม แล้วตื่นมาอีกทีก็ล้มลงไปอย่างไวเลยครับผมสามทางแล้วเรียบร้อยจบบ้านได้นะครับผม โอ้โห และทางนี้เข้าไปครับ รับทาง Death Embrace ให้เพื่อนครับผม Phantom ครับ และโอ้โหโอเมนก็ล้มลงไปครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมชัยชนะตกเป็นของ kzg ครับ เอาเรื่องจัดๆ